สวัสดีครับ พบกับพวกเราบอล อ.บ.ต. ครบเครื่องเรื่องฟุตบอลอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมาพรีวิวฟุตบอลโลกปี 2022 รอบชิงอันดับ 3 คู่ระหว่างโครเอเชียพบโมร็อกโก เตะสนามคาลิฟาอินเตอร์เนชั่นแนลสเตเดียม เวลา 4 ทุ่มตรง ก่อนจะไปรับชมรับฟังขอกำลังใจเล็กๆน้อยๆจากท่านผู้ชมด้วยการเอื้อมมือไปกดปุ่ม Subscribe และปุ่มกระดิ่งข้างๆถ้ากดแล้วก็ไปจวดกันเลยครับ ผลงาน 3 นัดล่าสุดของโครเอเชียเสมอในเวลา 90 นาที และชนะจุดโทษมา 2 นัด แพ้ 1 นัด โดยนัดล่าสุดเพิ่งแพ้อาร์เจนตินามาแบบหมดรูป 3-0 ส่วนผลงาน 3 นัดล่าสุดของโมร็อกโก ชนะ 1 เสมอในเวลา 90 นาที และชนะจุดโทษมา 1 แพ้ 1 โดยนัดล่าสุดเพิ่งแพ้ฝรั่งเศสมา 2-0 ความพร้อมก่อนเกมของโครเอเชียจะรอเช็คฟิตมาเซโล โบรโซวิชและยอสโก กวาดิโอ ส่วนนอกนั้นพร้อมลงสนามกันทุกคน 11 ตัวจริงที่คาดว่าโครเอเชียจะส่งลงสนามในระบบ 4-3-3 ประกอบด้วยผู้รักษาประตูโดมินิก ลิวาโควิชหลัง 4 ตัวโยชิป ยูราโนวิช เดยัน ลอฟเรน โยซิป ซูตาโล เบอร์นาโซซา กลาง 3 ตัวลูก้า โมดริด คริสเตียน ยาคิส มาเตโอ โควาซิสส่วน 3 ประสานนิโคล่าวลาซิส อังเดร คามาริส และอีวาน เปริซิต ส่วนความพร้อมของโมร็อกโกจะไม่มี 2 กองหลังตัวเก่งอย่างนายเยฟ อาเกิร์กส์และโรแมงซาอิสแถมยังเช็คฟิสนุซาอีมัสราอุยส่วนนอกนั้นพร้อมลงสนามกันทุกคน 11 ผู้เล่นที่คาดว่าโมร็อกโกจะส่งลงสนามในระบบ 4-3-3 ประกอบด้วยผู้รักษาประตูยัสซีนโบนูหลัง 4 ตัวอาชราฟฮาคิมมียาวัสเอลยามิกอาชราฟดารีนูยาเฮียอัสติยัสอัลลา กลาง 3 ตัวอัสเซดีนอูนาอีโซฟิยานอัมราบัตเซลิมอามันลาส่วน 3 ประสานฮาคิมซีเยกยูเซฟเอนเนสรีและโซฟิยานบูฟาน เกมคู่นี้เป็นเกมที่ทั้งสองทีมน่าจะมาเล่นแบบดูเชิงครองบอลดูจังหวะของกันและกันซะมากกว่าและเราอาจจะได้เห็นเกมที่อึดอัดพอสมควร ทางด้านโครเอเชียนัดก่อนแพ้อาร์เจนตินามาแบบขาดลอย 3-0 เนื่องด้วยสภาพร่างกายที่ล้าอย่างเห็นได้ชัดจากการเล่น 120 นาทีมาหลายนัดติดต่อกันทำให้ไม่สามารถวิ่งขยี้แผงกลางคู่แข่งได้เต็มร้อยเหมือนก่อนนัดนี้จึงเชื่อว่าพวกเขาจะมาเล่นครองเกมไม่เร่งจังหวะเข้าทำ ส่วนโมร็อกโก พวกเขาได้เข้ามาถึงรอบนี้ ก็ถือว่าสุดยอดสุดๆแล้ว และก็ได้สร้างประวัติศาสตร์มากมายให้กับทวีปแอฟริกา นัดนี้ตัวหลักในแนวรับพวกเขาก็ไม่พร้อมซะส่วนใหญ่ แต่ก็ยังเชื่อว่าโมร็อกโกจะเล่นตามเสียงเชียร์และน่าจะเป็นฝ่ายบุกโครเอเชียแน่นอน คู่นี้ดูจากสภาพและปัจจัยหลาย ๆ อย่าง จึงน่าจะเสมอกันไปในเวลา 90 นาที และไปดวลจุดโทษหาผู้ชนะกันครับ ถ้าดูแล้วถูกอกถูกใจ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเราบอลนปตครบเครื่องเรื่องฟุตบอล ได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อ ๆ ไปด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ